ถั่วเน่า ตัวตึงมันเลยนะครับตามด้วยใบขิงนะครับผม หมออีดำเนินคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชม มาเจอกันแล้วนะครับ หมอเอื้อมเลยคุณผู้ชมอร่อยมากครับสวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มาเจอกันแล้วนะครับผม นี่ ที่แล้วครับผมคนละชั้น ซื้อหน่อไม้มาแล้วก็แกงไปสองครับผมเหลืออีกสองคนละชั้นต้มสุกแล้วนะครับ วันนี้จะยำใส่ใบขิงนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงก่อนนะครับ นี่ก็น้ำมันนะครับผมแล้วก็อันนี้ชูรสถั่วเน่าขาดไม่ได้เลยครับผมพริกแดง เกลือ ขมิ้น พริกป่นครับผมตามด้วยงาขาวนะครับมะเขือเทศกระเทียมใบขิงนะครับผม หน่อไม้เดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องก่อนนะครับอันดับแรกหั่นมะเขือเทศกันมะเขือเทศคนละชั้นใช้สองอย่างนะครับผม เอาละครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วครับผมวันนี้ ไปก็มะเขือเทศ ต่อนะครับ เอาครับผม เสร็จแล้วก็เสร็จแล้ว เอาไว้ก่อน เครื่องเตรียมเรียบร้อยแล้ว ยุงตะกล้องไงยุง อร่อยครับผม หวานเจี๊ยบ ทำอย่างนี้นะครับผม นี่นะครับผม นี่บอกนี่ ทิ้งเลย เราใส่น้ำมันลงไปแล้วนะครับ เอาละเดี๋ยวรอน้ำมันร้อนก่อนครับผม
A few moments later.
ดูกันครับผมร้อนหรือยัง คอมเมนต์ก่อนนะครับ นี่คอมเมนต์ลงไป เอาละทีนี้ก็ใส่มะเขือเทศแล้วนะครับผม รอให้มะเขือเทศสุกก่อนนะครับ โอ้โห ทุกท่านเลย ใส่หน่อไม้แล้วนะครับผม ผัดหน่อไม้ให้เข้ากันก่อนเดี๋ยวค่อยปรุงเครื่องนะครับผม
A few moments later.
มาเดี๋ยวปรุงเครื่องก่อนนะครับผม พริกแดงครับผมใส่ลงไปเลยครับพริกแดงใส่เกลืออีกนิดหน่อยนะครับทุกท่านเอ๋ย ก็ ผงนัว ตามด้วยพริกนี่ไม่ได้ใส่เยอะแล้วครับผมโอ้โหมัน พริกตัวนี้ โคเล่ก่อนแล้วก็ใส่ถั่วเน่า เอาละทีนี้ก็ ท้ายแล้วนะครับผมเราก็ใส่ นี่เลยนะครับผงไม่ใช่ผงนัวสิถั่วเน่า ตัวตึงมันเลยนะครับผมอันนี้ งาขาวนะครับทุกท่านเอ๋ย งาขาวอันนี้คั่วสุกแล้ว ใบขิงนะครับผม ไฟมันแรงไปหรือเปล่าครับผมข้างนอกข้างล่างนี่ มันจะไหม้ เอาละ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  ครับผม ครับผมเป็นการชิมเดี๋ยว วันนี้กินบนใบตองนะครับผม แมงอะไรวะขออนุญาตใช้มือนะครับทุกท่าน เหมาะอี้ล้ำเหลือคุณผู้ชม หอม หอมเจียวนะครับผม ยิ่งมาใส่ขมิ้น ใส่ใบขิง ใส่ งาขาวลงไป โอ้โห อร่อยมากครับผม ใส่ถั่วเน่าเข้าไปด้วย เข้มข้นมากครับทุกท่านเอ๋ย มา น้องพูดเยอะหิวข้าวแล้วครับผม ชุดนี้อร่อย ร้อน อร่อยมากครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชม ชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวรัฐฉานด้วยนะครับ สวัสดีครับ